พบกันดูนะครับกับช่องโนเนมครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกโนเนมทุกท่านวันนี้ใครที่หารถเก๋งประหยัดน้ำมัน free service ทรงสปอร์ตมีมาแล้วครับผมวันนี้ดุกมาพร้อมกับเจ้า BMW สาม สอง ศูนย์ ดี M Sport โฉม จี ยี่สิบ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบนะ จี ยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบ ด้วยเนาะรถมือเดียวไม่ สี่หมื่น BSI หก ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า BSI ยาวๆ warranty ยาวๆ ขับไปสบายใจประหยัดน้ำมันสุดๆราคา สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับผม ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง รุ่นใหม่ๆ บี เอ็ม เขาเป็น แบบดึงที่เปิดฝาสองครั้งแล้วแล้วก็เดินมาแล้วงัดได้เลยไม่ต้องเดินไปหาเขี้ยวเอามือลูบๆข้างใต้ห้องเครื่องสภาพใหม่กริบเอี่ยมสุดๆไม่มีอุบัติเหตุสวยเนียนทุกจุดรถใหม่ๆมันก็ดีแบบนี้เลยเนาะคันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี Twin Power Turbo Turbo หนึ่งลูกแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเกียร์ไฟฟ้าแปดสปีดข้อดีของเจ้าเครื่องลูกนี้เนี่ย มันประหยัดน้ำมันโคตรๆขออนุญาตพูดว่าโคตรๆเลยแล้วกันไปได้ถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรถ้าเท้าเบาๆ ไปได้มากกว่านั้นนะครับเท้าหนักๆก็อยู่สิบปลายๆโอ้โหขนาดเท้าหนักนะเครื่องลูกนี้ใช้ในซีรีส์สามซีรีส์ห้าประหยัดน้ำมันจริงๆไปดูสภาพรอบคันกันครับผมหาตำหนิแทบไม่มีเลยเหมือนรถใหม่มีไมล์เลยอะ <laughs> สวยจริงๆนะครับ โคมไฟหน้าของเขาได้เป็น Full แอล อี ดี นะครับผมไฟหน้าก็เป็นออโต้นะแล้วก็ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับผมมาพร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันจากโรงงาน กระจังหน้า ขอบโครเมียมตัวซี่สีดำนะครับ สไตล์สปอร์ตเนาะโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยๆนะฮะ เซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลัง พร้อมกล้องมองหลังแล้วคันนี้ก็มีระบบช่วยถอยจอด รวมไปถึงมีระบบถอยหลังออโต้ด้วยนะถอยหลังออโต้เดี๋ยวไปกดให้ดูนะครับผม ล้อขอบสิบแปดนะครับลาย M Sport นะครับเดิมติดรถจากโรงงานเลยยางหน้าสองสองห้ายางหลังสองห้าห้าหน้าเล็กหลังใหญ่ตามสไตล์สปอร์ตเกาะถนนมากขึ้นปลอดภัยขึ้นสวยขึ้นนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นแบช M แบบนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อย มีระบบ Comfort Access นะครับก็พกกุญแจไว้สามารถ ล็อกรถปลดล็อกได้ทั้งสี่บานนะฮะ ขอบกระจกสีดำเสาบีสีดำเนาะก็คือเน้นสไตล์สปอร์ตสุดๆนะครับ ไฟท้ายทรงตัว L หลายๆคนก็จะบอกว่า เออมันเหมือนรถ City เลยอ่ะ ก็ ซีรีส์สามมาก่อนนะ แล้วก็ City ก็ใช้ ซีรีส์สามเป็นตัวอ้างอิงแล้วกันนะครับ กันชนท้ายแบบ M ท่อไอเสียออกสองนะครับผมนะ แบช สามสองศูนย์ ดี หลายๆคนจะบอกว่า โอ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเอง มันจะวิ่งเหรอ สุดๆครับ <laughs> ใช้คำว่าสุดๆนะฮะ เกาะถนนมากขับมันมากอ่ะโอเค ฝาท้ายมีระบบเตะเปิดเตะปิดนะครับผมนะพกกุญแจไว้แล้วก็ สอดเท้าเข้าไปนะครับ ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ ช่องเก็บของเนาะก็สภาพใหม่กริบ เบาะหลังพับได้นี่ที่พับเบาะหลังนะครับผม พับได้สามตอนนะฮะ ก็เก็บพื้นที่ใช้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะเลย รอบนอกสวยทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับ คันนี้ก็อย่างที่ลูกบอกเมื่อกี้เนาะมันมี Comfort Access นะครับ ก็ Smart Key ของ บี เอ็ม นั่นแหละนะฮะ ก็ล็อกรถนะฮะตรงนี้ นี่แล้วก็ปลดล็อกก็สอดอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ คันนี้เนี่ยยังมี เขาเรียกว่าระบบที่พอเวลาเดินออกจากรถ โดยที่พกกุญแจไว้มันก็ล็อกออโต้ให้ด้วยนะ เข้ามาใกล้ๆมันก็ปลดล็อกให้นะครับ อำนวยความสะดวกแบบสุดๆไฮเทคมากๆนะฮะ โอเค เปิดมาก็จะพบกับหนังสีน้ำตาลนะครับ อ่าแล้วก็คาดด้วย soft touch สีดำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เมมเบาะนะฮะ แล้วก็ปรับกระจกข้างต่างๆนะครับ เปิดปิดฝาท้ายอยู่นี่นะฮะ แล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่เขาก็ทำช่องเก็บของด้านข้างให้ใหญ่ขึ้นก็คือใส่ขวดน้ำนะครับ รุ่นเดิมๆมันก็จะเล็กเนาะมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเค เบาะ สไตล์สปอร์ตมีตัวรองต้นขานะครับ ในส่วนของคู่หน้าเนาะ ภายในก็สวยๆ สปอร์ตตามสไตล์ บี เอ็ม บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันไม่เปลี่ยนเลยเบนซ์ก็เปลี่ยนเป็น modern ไปแล้วนะ ของ บี เอ็ม ยังอ้างอิงของเก่า ข้อดีของมันก็คือมันใช้ง่ายครับ เอื้อมมือไปตรงไหนสวิตช์มันก็จะอยู่ใกล้ตรงนั้นตลอด ไฟหน้า เปลี่ยนจากบิดๆเป็นแบบกดๆแล้วนะ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผม โอเคครับ เข้ามานั่งในเจ้า สามสองศูนย์ ดี จี ยี่สิบ กันแล้วนะครับ ครับ กุญแจก็จะเป็น ทรงเรือใบแบบนี้นะฮะ ปลดล็อก ล็อกรถ เปิดปิดฝาท้าย แล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ พกไว้กับตัวแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย ปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างคันเกียร์ ย้ายที่ละ เหยียบเบรกนะแล้วสตาร์ทนะครับผม อ่ะเป็นเครื่องดีเซลแต่ก็เงียบๆสบายๆเลขไมล์ สี่หมื่นกับเจ็ดร้อย ไมล์น้อยสุดๆเราเริ่มที่พวงมาลัยกันเช่นเคยนะพวงมาลัยก็จะเป็นทรง M Sport นะครับสามก้านมี Cruise Control แล้วก็มีระบบบลูทูธกับสั่งการด้วยเสียงต่างๆอยู่ที่ด้านขวา ไม่ไม่ได้มี Paddle Shift นะคือพวงมาลัยเขาจะอ้วนพออ้วนเสร็จปุ๊บเนี่ย มันทำให้จับถนัดมือมากยิ่งขึ้นให้ดุกดุกเป็นคนมือไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าจับเนี่ยกระชับมากๆแล้วตรงด้านหลังพวงมาลัยมันจะมีเหมือนกับเป็นปุ่มๆที่จะล็อกนิ้วเราไว้อีกนะฮะ ก็เลย ชอบมากๆสำหรับพวงมาลัยทรงเนี้ยชอบเป็นการส่วนตัวเลยแหละไม่ว่าจะขับ เอ็กซ์ สี่ Series สามพอได้พวงมาลัย M ทรงอ้วนๆเนี่ยเออมันจับกระชับดีกระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติทั้งหมดอยู่แล้วหน้าจอ iDrive แบบทัชสกรีน นะครับก็ Navi นะฮะ Home ก็กดตรงนี้นะครับก็สะดวกขึ้นทัชสกรีนก็ได้หรือว่าจะมากดหมุนๆตรงปุ่มตรงนี้ก็ได้นะฮะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นในส่วนของ แอร์ แอร์เป็น แอร์ สามโซนนะครับ ด้านหลังก็แยกปรับอุณหภูมิได้ front นะครับเครื่องเสียงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ใส่แก้วน้ำพร้อม wireless charging นะฮะเห็นไหมเอ่ยนะครับแต่ว่า โทรศัพท์ดุกใหญ่อะวางได้ไม่ได้นะฮะโอเคตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี port นะครับ เกียร์ไฟฟ้าแปด สปีดนะครับผมแล้วก็ มีในส่วนของ parking sensor ตรงนี้ปิด auto start stop ตรงนี้นะฮะปุ่ม start ก็อยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะ โหมดก็แยกเป็น Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดู นะครับโหมด Sport แล้วเราจะเห็นว่ามันมีคำว่า Standard กับ Individual ก็คือมันเป็น Sport ที่สามารถเซตค่าได้เองด้วยนะครับ Eco Pro ก็สามารถเซตค่าได้เองนะครับว่าจะเอาเครื่องยนต์แบบไหนเอาอะไรแบบไหนนะฮะเดี๋ยวลองกดเนาะเห็นไหม Sport เนาะแล้วก็นี่ ตึ๊กนะครับเห็นไหมฮะ Steering Engine นะครับ อ่าเลือกได้ว่าเอาพวงมาลัยลักษณะไหนเครื่องยนต์แล้วก็ เกียร์แบบไหนนะครับผม Eco ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะเห็นไหมฮะมี Configure Individual นะครับ โอเค แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับ ก็ใช้คำว่า ฟังก์ชันช่วยเหลือครบๆแต่ที่ลูกชอบมากๆอีกอันนึง นี่ คือ ตัวถอยหลังแนวตรง เวลาเรา ถอยหลังใช่ไหมฮะนี่เราเห็นนะภาพอยู่ตรงนี้นี่อันบนเนี่ยคือ Park Assist อันที่สองเนี่ยฮะ Reverse Assistant ถ้าสมมติเราติ๊กไปใช่ไหม สี่จุดสอง เมตรอ่ะก็คือรถมันจะถอยหลังให้ตรงๆอ่ะ มันไว้ใช้เวลาแบบเราเข้าไปเจอซอยตันอ่ะแล้วตอนถอยเราไม่อยากหันคอไปมองข้างหลังอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะถอยตึ๊ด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 เราแค่คุมเบรก สะดวกมากๆนะครับชอบชอบชอบฟังก์ชันนี้เป็นพิเศษนะฮะอ่ะ อยู่เกียร์ P ไปก่อน นะครับ โอเค แล้วก็อ่ะเลือกไว้ที่ home ก่อนแล้วกันนะฮะ ครับผมถัดมาอ่ะช่องเก็บของตรง พนักวางแขนนะครับ อ่าก็สภาพทุกอย่างมันไม่เอี่ยม อ่ะเบาะ ที่นั่งด้านข้างคนขับ เกะหน้า นะครับ ฟังก์ชันเยอะ ออปชันแยะอ้าว ต่อในส่วนของการขับขี่ดุ๊กมักจะบอกเสมอว่า สามสองศูนย์ ดี เนี่ยเป็นรถที่โคตรประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้เนี่ยได้ทั้งขับสนุก ประหยัดน้ำมัน ครบเครื่องมากๆ เกาะถนนสุดๆ คือใครอยากได้ซีดานที่อารมณ์สปอร์ตเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผม มันด้อยกว่าเครื่องเบนซินแค่เรื่องเดียวสำหรับดุ๊กนะ คือเรื่องเสียง เสียงเครื่องเบนซินจะหวานกว่า เสียงเครื่องดีเซลก็จะเป็นตามสไตล์ของเขามีอาการสั่นขึ้นมานิดหน่อย แต่ข้อดีของเขากลบหมดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรงบิดนะฮะที่มาก ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ในส่วนของการ handling ก็ตามสไตล์ บี เอ็ม เนาะ โอเค นั่งพูดข้างหน้าไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างหลังกันดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยเช่นเคยนะครับ เข่าจะถึงเบาะ ของดุ๊กเนี่ย ตอนนี้ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะ ความสูงน้ำหนัก แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ ยี่สิบ เซน ถ้าสมมติคนขับตัวเท่าดุ๊กนะ นะครับ เหมือนกับ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย ซีรีส์สาม ซีรีส์ห้า เขาทำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พอเวลาเขาเปลี่ยนโฉมนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็จะสบายขึ้นนะฮะ อ่ะ ช่องใส่เอกสาร นี่สภาพสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ ช่องแอร์ด้านหลัง ยังไง ปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็นี่ Type C ไว้ชาร์จแบต ไว้ชาร์จ power bank นี่แหละครับ รุ่นยุโรปรุ่นใหม่ๆก็เป็น Type C เนาะ ญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็เป็น Type C กันหมดแล้วนะฮะ ยู เอส บี ก็จะน้อยลง นะครับ นี่ช่องใส่ขวดน้ำด้านข้างนะครับ ช่องใส่ของทุกอย่างมาครบนะฮะ สภาพเบาะสวยๆ จุดยึดเบาะเด็กสองจุดนะครับ แล้วก็ ที่วางแขน พร้อมช่องใส่แก้วน้ำตามสไตล์ บี เอ็ม นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราสามารถ พับลงมาได้ด้วยนะ พับลงมาเลย กดตรงนี้นะฮะ เผื่อจะหยิบของท้ายรถนะครับ หรือ เผื่อน้องหมานะฮะ ก็ ให้อยู่ข้างหลังแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดให้แอร์เข้านะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ย สารพัดประโยชน์แล้วก็เป็นซีดานสไตล์ครอบครัวแต่ก็แฝงไว้ด้วยความสปอร์ตซ้อนเข้าไปอีกนะครับ อะไรมันจะได้เยอะขนาดนั้น สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ได้รถสวยๆ ฟรี service ด้วย อ่ะลุงพูดเรื่อง บี เอส ไอ อีกแล้ว ต้นคลิปบอกไปว่า บี เอส ไอ ถึงแสนสองเนาะ หกปี ฟรี service ได้อีกยาวๆอ่ะ ตอนนี้ไม่สี่หมื่นก็ยังได้อีก แปดหมื่นโล โอ้โห เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี เปลี่ยนนั่นโน่นนี่ฟรี หน้าที่ของเจ้าของรถก็ โอเค ถ้าซื้อผ่อนก็จ่ายค่างวด ต่อภาษีนะฮะ เปลี่ยนยาง แล้วก็เติมน้ำมัน นอกนั้นศูนย์จัดการให้หมด คันนี้คุ้มสุดๆครับ สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า สามสองศูนย์ ดี M Sport คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับผมเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพความใหม่ของเจ้า สามสองศูนย์ ดี M Sport คันนี้เนาะ ใหม่สุดๆ ยางใหม่สภาพรถใหม่ ไมล์น้อย บี เอส ไอ เหลือเยอะมากนะครับ ครับมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวทวนกันนิดนึงนะฮะปี สองพันยี่สิบ นะ มือเดียวไมล์ สี่หมื่น ราคา สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับด้วยความที่เจ้านี่เป็น เก๋งเนาะนะครับ แล้วก็เป็นเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย จะให้ดีเนี่ยนั่ง สี่ คน ดีที่สุด ถ้า ห้า มันก็จะอึดอัดไปนิดนึงนะครับ สี่ คนหรือน้อยกว่านั้น ยางปี ยี่สิบเอ็ด เนาะก็ยาวๆไปนะครับ บี เอส ไอ ก็ยังเหลือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเช็คฟรีต่างๆนะครับ ตามระยะเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ เบาะหลังพับได้ ถ้าไปกันสองคนอยากเพิ่มพื้นที่เก็บของนะครับ ไปต่างจังหวัดหลายๆวันซื้อของฝากเยอะๆ สารพัดประโยชน์ด้วยประหยัดน้ำมันโคตรๆ ถ้าเงื่อนไขตามนี้หารถราคาประมาณนี้คิดว่าไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะฮะหรือว่าใครอยากที่จะขายเฉยๆเราก็มีบริการรับฝากขายนะครับ ใครที่อยากอัปเดตนะครับรถใหม่รถ in stock ของ No Name นะเข้าไปดูได้ที่เว็บ ไอ โน เนม ดอท คอม นะครับครับก็ลงไว้ในนั้นทั้งหมดเลยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง No Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน No Name ไปถึง แปดหมื่น ซับด้วยกันสำหรับวันนี้ดูขอตัวก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ